คุณเลิศถูกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดสิบสอง ล้านใจดี บอกเลขงวด หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาปากกามาจดด่วน สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip ภายหลังจากการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออกคือเลข สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ เลขท้ายสองตัวหนึ่งรางวัลเลขที่ออก หกศูนย์ เลขหน้าสามตัวเลขที่ออก แปดแปดห้า และ เจ็ดสี่เจ็ด เลขท้ายสามตัวสองรางวัลเลขที่ออกคือ หนึ่งสามเจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์ ในส่วนของผู้ถูกรางวัลกับลอตเตอรี่พลัสของน็อตภัทรวัฒน์นาควิสุทธิ์ โดยผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสิบสองใบเป็นเงิน เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ชื่อคุณเลิศอยู่อำเภอนายง จังหวัดตรัง โดยทางคุณเลิศบอกว่าดีใจมากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง โดยวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเพจ เฟซบุ๊ก ลอตเตอรี่พลัสก็ได้โพสต์ภาพมอบเงินรางวัลที่หนึ่งให้กับคุณเลิศพร้อมระบุข้อความว่าเศรษฐีดวงเลิศเจ้าของรางวัลที่หนึ่งงวด เปิดเผยเลขที่ชอบของคุณเลิศเศรษฐีดวงเลิศเจ้าของรางวัลที่หนึ่งงวด สิบหก พฤษภาคม เลขนั้นก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์ นั่นเองค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสยามนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ